ตอนที่210แค่ถามว่าคุณกลัวไหม หยางซ่างจงเกลียดเจียงเสี่ยวไปจากก้นบึ้งของหัวใจ หากเจียงเสี่ยวไปไม่ได้เสนอให้มีการคัดเลือกคนงานหลังจากเซ็นสัญญาเหมาโรงงานผลิตฟิล์มพลาสติกตำแหน่งหัวหน้าทีมย่อยของเขาคงจะยังอยู่และเขาคงไม่ต้องมาอยู่ในสถานการณ์นี้ แต่เขากลับไม่ฉุกคิดว่าถ้าเจียงเสี่ยวไปไม่เข้ามารับเหมาเซ็นสัญญากับโรงงานผลิตฟิล์มพลาสติกตัวเขาเองก็อาจจะไม่ได้รับเงินเดือนก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำยิ่งไม่เคยนึกย้อนมองปัญหาของตัวเขาเองเลย ว่าทำไมเขาถึงไม่ได้เป็นหัวหน้าทีมย่อยต่อ เขารู้เพียงว่าตอนนี้เขาไม่ได้เป็นหัวหน้าทีมอีกแล้วและเขาก็ไม่เต็มใจที่จะทำงานในตำแหน่งพนักงานทั่วไป นี่คือรากเหง้านิสัยที่ไม่ดีของมนุษย์ คุณควรจะทำดีกับฉันเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำให้ฉันไม่พอใจเล็กน้อยและทำให้ฉันไม่เป็นที่ยอมรับในสังคมคุณก็คือศัตรูของฉัน มีคนแบบนี้มากมายและหยางซ่างจงก็เป็นหนึ่งในนั้น ยิ่งเมื่อมองดูรถจี๊ปของเจียงเสี่ยวไปหยางซ่างจงก็รู้สึกอิจฉาเป็นอย่างมาก ทุกคนที่ล้อมรอบประตูก็มองไปที่รถจี๊ปที่ขับเข้ามาช้าๆทันใดนั้นคนเหล่านี้ก็มีท่าทีอ่อนลงมาก ท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าใครต่างก็รู้ดีว่าในยุคนี้คนที่สามารถขับรถจี๊ปได้ต้องไม่ใช่คนธรรมดาอย่างแน่นอน เกิดอะไรขึ้น เจียงเสี่ยวไปลงจากรถเขามองไปรอบๆแล้วถามออกมาเสียงดัง ท่าทีที่แข็งกร้าวทำให้คนเหล่านั้นอ่อนลงจนหลายคนไม่กล้าพูดออกมาเลย หยางซ่างจงให้กำลังใจตัวเองอย่างลับๆและก้าวไปข้างหน้า เรามาขอคำอธิบายจากหวังชิ่งซีแต่พวกเขาไม่ยอมเปิดประตูให้เราเข้าไป เจียงเสี่ยวไปเลหม่องมาที่เขาก่อนจะพูดด้วยท่าทีเยาะเย้ยดูเหมือนว่าคุณคือหยางซ่างจงใช่ไหม หยางซ่างจงผงะเขาไม่คาดคิดว่าเจียงเสี่ยวไปจะจำชื่อของเขาได้ แต่ถึงอย่างนั้นก็รู้สึกมีความสุขในใจ ทว่าเจียงเสี่ยวไปก็ได้ตะโกนออกมาว่าหยางซ่างจงคุณทำงานในโรงงานมา10 ปีแล้วแต่คุณกลับระดมคนเกียจคร้านพวกนี้เข้ามาสร้างปัญหาในโรงงานทั้งที่ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้า คำพูดนี้เป็นเหมือนเสียงฟ้าร้องที่ดังกึกก้องในยามกลางวัน ไม่ใช่แค่หยางซ่างจงที่ตกตะลึงทุกคนรอบๆก็ตกตะลึงเช่นกัน เพราะคำดังกล่าวติดบนผนังทั้งสองด้านของประตูโรงงานเป็นตัวสีแดงขนาดใหญ่ หยางซ่างจงโต้เถียงด้วยท่าทีแข็งกร้าวฉันเป็นพนักงานในโรงงานนี้มานานมากฉันจะเป็นคนเกียจคร้านได้อย่างไร เจียงเสี่ยวไปชี้ไปที่คนหลายสิบคนที่อยู่ข้างหลังของเขาคุณเป็นลูกจ้างในโรงงานแล้วพวกเขาล่ะ ในบรรดาผู้ที่มาก่อความวุ่นวายยกเว้นคนงานในโรงงานผลิตฟิล์มพลาสติกไม่กี่คนแล้วคนที่เหลือล้วนแต่เป็นเพื่อนและเครือญาติของพวกเขาที่ไม่ได้ทำงานที่นี่ทั้งนั้น หยางซ่างจงพูดไม่ออกอยู่พักหนึ่ง เจียงเสี่ยวไปได้เปรียบเทียบและพูดเสียงดังออกมาว่าเกิดอะไรขึ้นคุณต้องการที่จะพาผู้คนมาทุบและปล้นโรงงานผลิตฟิล์มพลาสติกของเรางั้นหรือ คำพูดนี้เหมือนเป็นการหักหน้าเขาอย่างแรง หยางซ่างจงตกตะลึงเขาไม่อยากจะยอมรับคำพูดนี้ การทุบปล้นและทำลายโรงงานที่เป็นของรัฐวิสาหกิจถือเป็นการกระทำที่ร้ายแรง ยิ่งไปกว่านั้นหากว่าเรื่องนี้รู้ไปถึงตำรวจเขาจะต้องได้รับโทษอย่างหนักถ้าต้องรับผิดจริงๆเขาก็จะต้องติดคุกอย่างไม่มีทางเลือกอื่นเลย เจียงเสี่ยวไปอย่าใส่ร้ายคนอื่นแบบนี้สิ ทุกคนที่นี่ไม่ได้มีใครอยากปล้นโรงงานผลิตฟิล์มพลาสติกหรอกนะ เรามาที่นี่เพื่อขอเจอหวังชิ่งซีและขอคำอธิบาย หยางซ่างจงพูดด้วยความโกรธแต่เสียงของเขากลับแผ่วลงไปมาก เจียงเสี่ยวไปเหลือบมองเขาอย่างเฉยเมยคนประเภทนี้ภายนอกแข็งแกร่งแต่ข้างในอ่อนแอไม่คุ้มที่จะเผชิญหน้าด้วยแม้แต่น้อย เขาตะคอกอย่างเย็นชาและพูดออกมาเสียงดังคุณเป็นพนักงานในโรงงานหากคุณมีความคิดเห็นอะไรคุณสามารถพูดคุยกับรองผู้จัดการเมิ่งได้แต่หากใครไม่ใช่คนงานในโรงงานก็แยกย้ายกันออกไปซะไม่เช่นนั้นผมจะแจ้งตำรวจในข้อหาพยายามปล้นโรงงาน หลายคนรู้สึกหนาวสถานขึ้นมาทันทีเมื่อได้ยินคำพูดนี้ พวกเขามาที่นี่เพื่อช่วยเรียกร้องความยุติธรรมก็เท่านั้นแต่ไม่ได้มีใครอยากแบกรับภาระความผิดที่หนักขนาดนี้ ดังนั้นพวกเขาจึงอดไม่ได้ที่จะมองไปที่หยางซ่างจง หยางซ่างจงดูดิ้นรนโดยไม่รู้ว่าสิ่งที่เจียงเสี่ยวไปพูดนั้นจริงหรือเท็จ แต่เขาเองก็ไม่กล้าที่จะเสี่ยงเหมือนกัน หลังจากดิ้นรนอยู่พักหนึ่งเขาก็โบกมือแล้วพูดว่าทุกคนขอบใจมากเราต้องแยกย้ายกันก่อน เขาขอให้คนเหล่านั้นแยกย้ายและหยุดประท้วงแต่ยังไม่ยอมให้พวกเขาออกไปไหนขืนทีมใหญ่จากไปผู้คนไม่กี่สิบคนที่เหลือก็จะไร้ความสามารถ เจียงเสี่ยวไปไม่ได้สนใจมันเขาตะโกนเข้าไปข้างในว่าหัวหน้าโยเปิดประตูให้ผมหน่อย โยโย่อยู่หยิบกุญแจจากยามทันทีและรับเปิดประตูด้วยตัวเอง การที่หยางซ่างจงและคนอื่นมาสร้างความยุ่งยากเช่นนี้ทำให้เมิ่งเสี่ยวเป่ยไม่สามารถสงบสติอารมณ์ลงได้แม้ว่าเธอจะไม่พูดอะไรออกมาก็ตามแต่เธอก็ได้คิดหาวิธีรับมืออยู่ในใจ แต่ทันทีที่เจียงเสี่ยวไปมาถึงเขากลับจัดการปัญหานี้ได้ภายในไม่กี่คำ เธอจึงแอบชื่นชมเจียงเสี่ยวไปอย่างมาก เห็นแบบนี้เมิ่งเสี่ยวเป่ยก็ถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอกเพราะสิ่งที่เธอกังวลมากที่สุดคือการเกิดการปะทะ โชคดีที่หยุดมันได้ทัน เมื่อพบบุคคลประเภทนี้จำเป็นจะต้องใช้มาตรการที่โหดเหี้ยมอย่างที่เจียงเสี่ยวไปทำนั้นถือว่าถูกต้องแล้ว ที่เหลือก็แค่ต้องถามพวกเขาแล้วว่าพวกเขากลัวไหม เมื่อประตูเหล็กเปิดออกผู้คนที่ส่งเสียงโห่ร้องในตอนแรกว่าต้องการจะเข้าไปในโรงงานกลับไม่มีใครกล้าเข้ามาแม้แต่คนเดียว เจียงเสี่ยวไปพูดกับหยางซ่างจงหยางชื่อหูเถียนเจียเลี่ยเฉาเจิ้งฉงและคนอื่นๆว่าพวกคุณกำลังทำอะไรอยู่เข้ามาสิ พูดจบเขาก็ขับรถเข้าไปในโรงงาน หยางซ่างจงและหยางชื่อหูมองหน้ากันก่อนจะเดินตามเข้าไปในโรงงาน หลังจากมีคนเข้ามาครบแล้วโยโย่อยู่ก็ปิดประตูเหล็กทันที ไม่ให้โอกาสคนนอกเข้ามาแม้แต่น้อย อย่างไรก็ตามผู้คนที่กระจัดกระจายอยู่นอกประตูโรงงานจะสร้างปัญหาได้อย่างไรหากไม่มีหยางซ่างจงและพรรคพวกของเขา พวกเขามาที่นี่ก็เพราะหยางซ่างจงหยางชื่อหูเถียนเจียเลี่ยเฉาเจิ้งชงคนอื่นส่วนใหญ่ไม่รู้จักกัน ดังนั้นพวกเขาจึงแบ่งออกเป็นหลายกลุ่มและได้แต่พูดคุยกันเงียบๆในหมู่คนรู้จัก คนที่ขับรถมาเมื่อกี้ไม่ใช่คนที่ควรไปมีปัญหาด้วย ชายคนนี้ดูเหมือนจะเป็นคนเด็ดขาดมากว่ากันว่าชายคนนี้คือคนที่มาต่อสัญญาให้กับโรงงานผลิตฟิล์มพลาสติกงั้นหรือ คนที่ทำสัญญากับโรงงานผลิตฟิล์มพลาสติกเป็นผู้หญิงไม่ใช่เขา เขาชื่อเจียงเสี่ยวไปและภรรยาของเขาคือคนที่ทำสัญญากับโรงงานผลิตฟิล์มพลาสติก ฉันยังได้ยินมาว่าเหตุผลที่หยางซ่างจงไม่ได้เป็นหัวหน้าทีมต่อก็เพราะเขาเข้าร่วมการคัดเลือกแล้วไม่ผ่าน เหล่าอันก็ถูกเลิกจ้างฉันได้ยินมาว่าผู้หญิงแซ่เมิ่งเป็นคนรับผิดชอบเรื่องนี้เหล่าอันเลยต้องตกงาน ไม่มีอะไรดีสักอย่าง อนิจจาฉันเกรงว่าเจิ้งฉงและคนอื่นๆจะไม่สามารถเอาชนะชายแช่เจียงคนนี้ได้ ในห้องประชุมของโรงงานผลิตฟิล์มพลาสติกเมิ่งเสี่ยวเป่ยและโยโยอยู่ได้ให้หยางซ่างจงและคนอื่นๆมาพูดคุยกันที่ห้องนี้ เจียงเสี่ยวไปก็อยู่ที่นี่ด้วยแต่เขานั่งอยู่ตรงมุมหนึ่งซึ่งห่างออกไปจากโต๊ะประชุม เนื่องจากเขาได้มอบหน้าที่ในการจัดการโรงงานทั้งหมดให้กับเมิ่งเสี่ยวเป่ย ดังนั้นเมิ่งเสี่ยวเป่ยจึงต้องแก้ปัญหานี้ด้วยตัวเธอเอง แต่ถ้าเมิ่งเสี่ยวเป่ยไม่สามารถจัดการได้จริงๆเขาก็จะเริ่มเคลื่อนไหว หยางซ่างจงและหยางชื่อหูในฐานะที่พวกคุณเป็นพนักงานเก่าของโรงงานผลิตฟิล์มพลาสติกพวกคุณได้นำคนเหล่านั้นมาสร้างปัญหาให้กับโรงงานของเราหากผู้ช่วยเจียงไม่หยุดได้ทันคุณคงจะพาคนของคุณบุกรุกเข้ามาสร้างความเสียหายให้กับโรงงานทั้งที่คุณเป็นพนักงานของที่นี่มาหลายปีคุณอบรมมานับครั้งไม่ถ้วนคุณจำกฎของเราไม่ได้หรือ เมิ่งเสี่ยวเป่ยพูดด้วยท่าทีเคร่งขรึม หยางซ่างจงถูกเจียงเสี่ยวไปหักหน้าจึงรู้สึกกลัวว่าเกรงกลัวเขาเล็กน้อยแต่เมิ่งเสี่ยวเป่ยนั้นต่างออกไปเขาและเธอต่างก็เคยเป็นหัวหน้าทีมในไลน์ผลิตมาก่อนแม้ว่าเขาจะรู้ว่าเมิ่งเสี่ยวเป่ยในตอนนี้มีตำแหน่งที่สูงกว่าเขาแต่เขาก็ไม่กลัวเธอ ได้ยินแบบนั้นเขาก็หัวเราะเบาๆรองผู้จัดการโรงงานเมิ่งพูดได้ดีมากว่าให้ฉันเอาแต่ประท้วงและก่อปัญหาแล้วฉันก่อปัญหาจริงๆหรือเปล่า เมิ่งเสี่ยวเป่ยพูดด้วยน้ำเสียงที่ดูเคร่งขรึมว่าคุณนำคนพวกนั้นมาประท้วงอยู่ที่หน้าประตูโรงงานจนรถไม่สามารถเข้าออกได้แบบนี้คุณยังบอกว่าไม่ได้สร้างปัญหาอีกหรือ เธอลองพูดตามคำพูดของเจียงเสี่ยวไปเพื่อดูว่าเขาจะมีปฏิกิริยาอย่างไร ตราบใดที่พวกเขาไม่ใช่พนักงานในโรงงานคนเหล่านั้นก็ถูกมองว่าเป็นคนนอกที่จะเข้ามาขโมยของและก่อความวุ่นวายอยู่ดี หยางซ่างจงได้ยินแบบนั้นจึงพูดออกมาด้วยความโกรธคนเหล่านั้นเป็นญาติและเพื่อนของเราไม่ใช่คนไม่ดีในสังคม เมิ่งเสี่ยวเป่ยยิ้มในใจเมื่อหยางซ่างจงตอบเช่นนี้เธอก็สามารถควบคุมจังหวะของการสนทนาได้แล้ว เธอจึงโบกมืออย่างแรงเอาละเหตุการณ์นั้นไม่ได้ก่อให้เกิดปัญหาไม่ต้องพูดถึงเรื่องนั้นแล้วแต่ฉันจะถามคุณว่าทำไมคุณถึงพาคนมาประท้วงแบบนี้ หยางซ่างจงก็พูดไปตามจังหวะของเธอเขาชี้ไปที่หยางชื่อหูและคนอื่นแล้วพูดว่าเรามาที่นี่เพื่อขอคำอธิบายว่าทำไมโรงงานถึงไม่อนุญาตให้เรามาทำงาน เมิ่งเสี่ยวเป่ยจึงพูดด้วยท่าทีจริงจังไปว่าหยางซ่างจงโรงงานไม่ใช่ว่าไม่อนุญาตให้คุณมาทำงานแต่คุณต่างหากที่ไม่มาทำงานเอง